อ่าอ่ะไปไปนะค่ะต้องค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องของปางค่ะว่าแบบมีโดนเอาภาพไปแอบอ้าง
อะไร ปรางที่โดนเอารูปไปแอบอ้างที่เกาหลี
ครับ ก็เอ่อผมก็บอกเขาว่า เอ่ออย่าไปคิดมากนะครับ เพราะว่าบางทีผมขับรถมานะขับรถผ่านก็บอกเนี่ยดูสิหน้าฝรั่งเนี่ยหน้าญี่ปุ่นเนี่ยบ้านเราก็ทำเหมือนกัน เขาบอกว่าเอ่อก็แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะหาวิธีแก้ก็ทางบริษัทผมนะครับ แล้วก็ทางบริษัทปางตอนนี้ก็กำลังติดต่อคนที่เกาหลีให้ให้ช่วยเหลืออยู่แต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหา เพราะว่าเบอร์ที่เขาให้ไว้ที่ใน flyer เนี่ยมันไม่ได้เป็นเบอร์สถานที่แต่เป็นเหมือนเป็น call center เพราะฉะนั้นมันไม่มีที่อยู่จริง ๆ ก็เลยเป็นปัญหาแต่ว่าแค่กลัวว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเกิดเราได้ไปทำงานที่เกาหลีหรือไปเที่ยวหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นแล้วมันจะแต่ก็ไม่อยากให้เขาคิดมาก
ตัวปรางเขาเครียดยังไงไหมคะ
เขาก็เขาก็มันก็รู้สึกแปลกๆนะฮะถ้าเป็นเราเรารู้สึกแปลกๆก็รู้สึกว่า ทำไมทำกันอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันโดนเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกไงก้าวก่ายโดนแบบใช่ความเป็นส่วนตัวละเมิดสิทธิผมครับ
ละเมิดสิทธิ
อยากเห็นโต้งบอกว่าทางบริษัทโต้งช่วยดูแลในช่วงช่วยจัดการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนเราก็จะมีเอ่อ เราจะเป็นเอ่อบริษัทเพลงเราก็จะรู้จักศิลปินที่นู่นบ้างมีมีเอ่อรู้จักกับผู้จัดการของศิลปินที่เกาหลีบ้างก็พยายามติดต่อแต่มันเป็นเรื่องยากพอสมควรครับ หลายหลายฝ่ายก็ช่วยกันฝ่ายของปางก็ช่วยกัน
แสดงว่าตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการในการสืบไปถึงขั้นฝั่งเกาหลี
ใช่ครับทางแต่ส่วนใหญ่จะเป็นฟังของปรางมากกว่าของผมก็เลยช่วยแบบ support เท่าที่ช่วยได้ครับ
แนวโน้มว่าจะสามารถ ช่วยเหลือได้ไหมคะจะจัดการได้ไหม
ตอนนี้เขาก็พอติดต่อไปแล้วก็คนที่เกาหลีก็บอกมันเป็น call center คือมันเหมือนในอากาศมากไม่รู้จะไปที่ไหนไม่รู้จะแบบ มันต้องทำยังไงเพราะมันเหมือนแบบเป็นเป็นโอเปอเรเตอร์ครับ
กลัวว่ามันจะไม่สำเร็จไหมครับว่ามันจะแบบว่าเคลียร์ไม่ได้อะไร
ก็นิดนึงครับนิดนึงแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องพยายามเต็มที่ให้ดีที่สุด
จริงๆความต้องการของปางก็คืออยากให้เอารูปลงใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องมีติดต่อไปทางสถานทูตหรืออะไรยังไงให้เขาช่วยเหลืออีกทางหนึ่งไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ติดต่อไปทางผู้ใหญ่ที่เหมือนเขาดูแลในในในเมืองไทยอยู่ครับแล้วก็คนที่อยู่ที่เกาหลีแต่ก็ตอนนี้ได้ได้กลับมาว่าเป็น call center ธรรมดาเดี๋ยวอาจจะต้องหา process ที่แบบว่า เหมือนยิ่งลึกยิ่งยิ่งต้องเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้นครับแต่เดี๋ยวต้องต้องจัดการให้ให้ดีที่สุด
อย่างตัวรวมเราเองเราเป็นแฟนแล้วพอเห็นรูปแฟนเราไปอยู่ในที่แบบนั้นเราเองก็แอบหงุดหงิดหรือแบบยังไงบ้างไหม
ก็ผมก็เลยบอกจริงๆผมก็ผมก็แบบ แต่ก็เข้าใจก็ยกตัวอย่างให้เขาดูเขาก็ขำๆครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีใครพอใจกับเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ว่าโดยเฉพาะเขาเขารู้สึกแบบโห เล่นแรงจังอะไรเงี้ยครับ
กลัวไหมว่าแบบเฮ้ยถ้ามันลามไปเรื่อยๆแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยเพราะว่ามันแบบเพราะมันเหมือนมันต้องสองประเทศเนาะ
จริง ๆ ก็แอบจริง ๆ ก็แอบแอบกลัวอยู่เหมือนแบบในหนังครับ เคยดูหนังแบบว่าต่างประเทศไหมครับ
คุยไปเรื่อยๆแล้วไม่แบบเอ๊ะ
คุยไปเรื่อยแล้วแบบว่าโอ้โห ไปแบบว่าอะไรเงี้ยครับ
เพราะจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นแบบสาวเดลิเวอรี่กับที่นู่นอ่ะแล้วพ่อไปแล้ว
ใช ครับใช่ครับ ก็กลัวมันจะไปแบบว่าไปเอ่อเล่นกับรุ่นใหญ่ฝั่งนู้นอยู่เหมือนกัน
เออกลัวไปเจอมาเฟียเจ้าถิ่นอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับอะไรแบบนี้ครับ
แล้วปรางเขามีแผนจะไปเกาหลีในเร็วๆนี้ไหมคะ หรือยังไง
ยังเลยครับ ยังเลยครับ ยังเลย
อาถามถึงเรื่องพี่ขันนิดนึงค่ะ
ถามอีกเรื่องพี่ค่ะ
ได้ครับ
ใกล้ชิดพี่ขันเป็นยังไงเออพูดไปแล้ว
พี่เวย์ออกมาเปิดใจแล้วจริงๆเราในฐานะที่แบบก็สนิททั้งทั้งสองฝ่าย
ครับ ครับ
ทั้งสองคน
เรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าก็เหมือนที่พี่เอพูดนะครับ เป็นปัญหาในครอบครัวก็เป็นเรื่องปกติแล้วผมตอนนี้มันกำลังไปในทางที่ดีมากก็ทุกคนก็รู้สึกว่าเอ่อยิ้มออกแล้วก็เห็นเห็นเห็นทางออกที่มันจะดีแล้วมันก็
อ่า
ผมเชื่อว่ามันจะดีกว่าที่เคยเป็นมาซะด้วย
ช่วงที่ผ่านมาแบบว่าได้เจอใครมากกว่ากันคะระหว่างพี่ขันกับทางพี่เวพี่อะไร
ผมเจอกันเช้าเย็นเช้าเย็นเลยครับ
อ่า
ทั้งทั้งคู่เลยเราไม่ก่อน
เช้าเจอพี่เวกลางตอนเย็นเจอพี่ขันอะไรเงี้ยครับ
ปรับตัวยังไง
ก็ใช่ก็เราก็พยายามเจอเจอให้ทั้งคู่ให้ได้เยอะที่สุด
จริงตอนนั้นเราแบบช่วยกัน
อย่างเราเป็นเป็นกาวเออเป็นกาวใจให้พี่
เดาใจหรือว่าพูดอะไรให้เขาในทั้งสองฝ่ายยังไง
จริง ๆเหมือนเราเป็นน้องเล็กในใน family ครับ จริง ๆ เรารักเรารักกันมาก แล้วก็ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่แบบว่า
ครับ
ผมเชื่อว่าหลังจากนี้มันจะมันจะดีกว่าที่เคยเป็นมาซะด้วยซ้ำผมเชื่อว่าปัญหาทำให้แก้เพื่อให้เข้าใจได้มากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น แล้วครอบครัวจะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม
อืมช่วงช่วงที่ผ่านมาทั้งสองคนแบบว่าดาวมากมากไหมครับผม
จริง ๆ ก็ down นะครับ เพราะว่าจริงๆเราต้องบอกมันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดก่อน ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น มันก็เลย down แล้วอีกคนนึงรู้สึกเอ๊ะฉันก็ทำพลาดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อีกคนนึงก็เอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง คือมันเกิดด้วยความผิดพลาดที่ไม่ได้ไม่มีใครตั้งใจมันเลยรู้สึกแย่ ถ้าเกิดว่าตั้งใจทำให้มันแย่เนี่ยมันอาจจะรู้สึกแบบว่าเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
ในฐานะคนกลางลำบากใจ
อย่างทางพี่เวย์ออกมาพูดแล้วทางพี่ขันได้มีโอกาสคุยอะไรยังไงบ้างไหมคะเขาเป็นโพสต์โพสต์แค่ทางอินสตาแกรมอย่างเดียว
ใช่ครับ แต่จริงๆเขาก็คุยกันเอิ่มรอบนอกครับ
ในฐานะคนกลางเราเห็นทิศทางไหมว่าเอ้ยเขาจะกลับมามีโอกาสกลับมารวมตัวกันได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมเห็นหลาย ๆ ครอบครัวเวลาทะเลาะกันเขาก็จะกลับมาดีกันนะ
เพื่อนๆลำบากใจกันไหมคะ อยู่ตรงกลาง
จริง ๆลำบากใจไหมอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นครับ แต่ว่าเรียกว่าเอิ่ม แอบลุ้นแอบคอยเชียร์ซะมากกว่า เพราะว่าผมมองว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องแบบ อ่าปกติของ หลาย ๆ แม้กระทั่งเพื่อนด้วยกันเองนะครับ แต่อันนี้ก็ผมว่าเราอยู่ด้วยกันมาอย่างผมก็อยู่กับไทเทมาก็สิบปีแล้ว
อืม
พี่ๆเขาอยู่ก็ปีนี้ก็เข้ายี่สิบปีแล้ว ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นแค่บททดสอบหนึ่งของของของครอบครัวของกาลเวลาที่มันเดินทางกันมา คืออยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ปีอะฮะ คือผมว่านี่ก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น part part หนึ่งของ journey ของการเดินทางเท่านั้น
อย่างคำว่าวงแตกมันทำให้เราใจหายไหมครับโต้ง
ใจหายไหมอะครับ เอ่อผมว่าฟังแล้วมันก็ดู รอฟังอัลบั้มใหม่อะ
ตัวโต้งเองจะมีโอกาสร่วมงานกับพี่ทั้งสองคนอยู่บ้างไหมคะในช่วงนี้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีเพลงใหม่ เพลงที่ผมเพิ่งออกมาล่าสุดก็เพิ่ง featuring กับพี่ขันไป แล้วก็เดี๋ยวเพลงใหม่ที่กำลังจะออกปีหน้านะครับ ก็มีพี่เวย์อยู่ในอยู่ในอัลบั้มด้วย
แล้วยัง
มารักกันได้เหมือนเดิม
ไอ้รักกันนะรักกันอยู่แล้วครับ แค่ว่ามันต้องเคลียร์สิ่งที่มันเป็นเป็นจุด ว่ามันว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับบริษัทมันมีเอ่อข้อตรงไหนที่มันเอ่อเรามองข้ามไปแล้วมันเกิดเอ่อ mistake ตรงไหนผมว่าแค่แค่ปรับตรงนั้นผมว่า จริงๆแล้วมันคุยกันหมดแล้วครับ แค่เราต้องเซตระบบให้มันดีขึ้น แล้วก็ทุกอย่างมันจะได้
ไม่
flow
ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัวเราใช่ไหมคะ
ก็ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้นครับ แค่ว่าตอนนี้ผมก็บอกว่าเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมอาสาเดี๋ยวเซาไซด์เดี๋ยวช่วยด้วย แล้วก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้นตอนนี้แล้วก็เป็น Family ที่ใหญ่ขึ้นครับ
แต่ว่าโต้งก็เห็นใช่ไหมว่ามันแบบเอ้ยสองคนนี้เขาน่าจะเคลียร์กันได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเป็นกันแน่นอน
เขาเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อ่ะเราพอจะทราบเห็นบรรยากาศอะไรไหมบ้างไหม
ยังไงนะครับ
เจอกันครั้งสุดท้ายกันเมื่อไหร่
ทั้งสองคน
ทั้งสองคน
อ๋อ น่าจะน่าจะสักพักหนึ่งครับคอนเสิร์ตอะไรสักสักอันหนึ่ง จริง ๆ ก็จำไม่ได้เป๊ะๆเหมือนกัน
ก็มีลุ้นข่าวดีเนาะ
ครับ ต้องเชียร์ๆครับผม ขอบคุณครับ